แจ้งผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันนี้เชื่อว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านยังไม่ทราบเรื่องนี้เกี่ยวกับสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปสวัสดิการหลายๆอย่างที่ผู้สูงอายุไม่เคยรู้มาก่อนและนี่ก็เป็นที่มาจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างแรกก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งก็มีการจัดสรรให้สำหรับผู้สูงอายุทุกคนแบบขั้นบันไดตั้งแต่หกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนการลดหย่อนภาษีบุตรที่เลี้ยงดูบิดามารดาสามารถที่จะขอลดหย่อนภาษีจำนวนที่ สามหมื่น บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อปีการปรับสภาพที่อยู่อาศัยเปิดให้สำหรับผู้สูงอายุที่ยากจนมีที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงและก็เหมาะสมสามารถที่จะขอปรับสภาพแวดล้อมและก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมและก็ปลอดภัยกับหน่วยงานบริการซึ่งได้แก่กรมผสหรือว่าทางกรมกิจการผู้สูงอายุสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือว่าทางพมจ.เมื่อได้รับการพิจารณาจะมีการจัดสรรในอัตราเหมาจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทไปจนถึง สี่หมื่น บาท กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพซึ่งผู้สูงอายุที่ยังสามารถประกอบอาชีพได้แต่ว่าไม่มีเงินทุนโดยที่สามารถยื่นกู้ยืมเงินปลอดดอกเบี้ยจากทางกองทุนผู้สูงอายุได้แก่รายบุคคลได้วงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคนรายกลุ่มไม่น้อยกว่า ห้า คนได้วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแต่การกู้นี้ก็ต้องมีผู้ค้ำประกันและก็ต้องมีการชำระคืนทุกเดือนเป็นระยะเวลา สาม ปียกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐซึ่งผู้สูงอายุสามารถที่จะเข้าชมฟรีก็อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติสวนพฤกษศาสตร์สวนสัตว์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้นลดหย่อนค่าโดยสารและก็การอำนวยความสะดวกในการเดินทางการรถไฟแห่งประเทศไทย Airport Rail Link ผู้สูงอายุได้รับการลดค่าโดยสารให้ผู้สูงอายุครึ่งราคานะครับโดยใช้บัตรผู้สูงอายุหรือว่า Senior Card และยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ผู้สูงอายุได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาซึ่งก็เป็นไปตามข้อบังคับที่กำหนดและยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสาม เมษายนของทุกปีรถไฟฟ้า บี ที เอส ผู้สูงอายุได้รับลิฟต์บริการที่สถานีหมอชิดสยามอโศกอ่อนนุชและช่องนนทรีรถโดยสารประจำทางขสมกผู้สูงอายุได้รับการลดราคาค่าโดยสารครึ่งราคาไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับตลอดวันและยกเว้นค่าโดยสารในวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีรวมถึงจัดที่นั่งสำรองเป็นการเฉพาะรถโดยสารบริษัทขนส่งจำกัดบขสผู้สูงอายุได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาไม่รวมค่าธรรมเนียมจัดที่นั่งพักผ่อนและห้องสุขาเครื่องบินการบินไทยผู้สูงอายุได้รับการอำนวยความสะดวกขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกท่าอากาศยานสูงอายุได้รับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ลิฟต์โทรศัพท์ทางลาดห้องสุขามุมพักผ่อนพื้นที่จอดรถรับส่งผู้สูงอายุที่มาใช้บริการและดำเนินการตามมาตรการกำหนดให้สายการบินถือปฏิบัติการให้ผู้โดยสารที่สูงอายุขึ้นเครื่องบินลำดับแรก เรือด่วนเจ้าพระยาเรือในคลองแสนแสบและเรือข้ามฟากผู้สูงอายุได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาแก่ผู้สูงอายุที่ใช้บริการเรือโดยสารประจำทางในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งก็ได้แก่เรือด่วนเจ้าพระยายกเว้นเรือพิเศษธงเขียวและเรือทัวร์ธงฟ้าเรือในคลองแสนแสบและเรือข้ามฟากซึ่งก็อย่าลืมนะครับผู้สูงอายุต้องแจ้งและก็แสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าที่ก่อนที่จะซื้อตั๋วโดยสารบริการขนส่งสาธารณะสิทธิทางอาชีพภาครัฐโดยทางกรมการจัดหางานสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครจัดบริการให้คำปรึกษาแนะนำและรับสมัครงานสำหรับผู้สูงอายุรวมทั้งจัดอบรมฝึกอาชีพให้กับผู้สูงอายุกรณีเสียชีวิตผู้จัดการศพผู้สูงอายุที่ยากจนนั้นสามารถที่จะยื่นขอรับเงินจัดการศพรายละไม่เกิน สามพัน บาทโดยที่ต้องยื่นความประสงค์ที่สำนักงานเขตหรือสำนักงานอบต.สำนักงานเทศบาลภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร สิทธิทางการศึกษาซึ่งปัจจุบันนี้สำนักงานกศนกระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาหลักสูตรบริการทางการศึกษาเพื่อให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้ตลอดชีวิตสอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุและสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สิทธิทางการแพทย์ซึ่งผู้สูงอายุสามารถที่จะเข้ารับบริการและดูแลสุขภาพต่างๆผ่านช่องทางพิเศษการช่วยเหลือทางกฎหมายซึ่งทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมมีบริการให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือและดำเนินการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเช่นสนับสนุนเงินค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายค่าธรรมเนียมขึ้นศาลค่าวางเงินประกันปล่อยตัวชั่วคราวเป็นต้นมีส่วนร่วมในกิจกรรมสังคมเปิดให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นสถานกีฬาต่างๆส่วนศูนย์กีฬาในร่มได้ลดค่าสมัครสมาชิกอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การสงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งก็มีบริการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรมถูกทอดทิ้งถูกหาประโยชน์ด้วยการนำไปรักษาพยาบาลดำเนินคดีรวมถึงจัดหาที่พักอาศัยที่ปลอดภัยและฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจนี่ก็เป็นข้อมูลสวัสดิการที่ผู้สูงอายุทั่วประเทศควรรู้ควรทราบกันไว้นะครับซึ่งถ้าหากว่าผู้สูงอายุรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมเบอร์โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่มาจากกองส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุหรือว่าทางผสกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าทางพมมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ